นี่นะคะ ก็ได้น้ำนี่ดูนี่น้ำ ได้น้ำตำลึงแล้ว แล้วเราก็จะมาเอาน้ำร้อนนี่น้ำร้อนเนี่ย เราจะมาเอาน้ำร้อนที่เราต้มไว้ร้อนแล้ว เราจะเอามาลวกนะคะลวกใส่ ให้มันมีรสชาติที่ ให้เป็นว่า สุกหน่อยนี่ ใส่ลงไปเลย จะได้เป็นชาใบ จะได้เป็นชาใบตำลึงนะคะ คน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  นี่ชาใบตำลึงได้แล้วชาใบตำลึง สุดยอดเลยชาใบตำลึง อืม ชาใบตำลึง จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทิ้งไว้ก่อน สักประมาณ ปิดไว้ก่อน ทิ้งไว้ก่อนสักหนึ่งนาที นี่นะคะ ทิ้งไว้ก่อนสักหนึ่งนาที
ถ่ายแล้ว ต่อ
โอ้โห โอเค นี่ อุ้ยได้น้ำที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราได้น้ำชาใบ ชาใบตำลึงเรียบร้อยแล้วแล้วต่อไปนี่เราก็จะผสมส่วนผสมที่ ส่วนผสมที่อ่า นี่ ส่วนผสม ที่เยี่ยมเลยคือน้ำผึ้งนะคะเยี่ยมมาก ผสมน้ำผึ้งลงไป หนึ่งช้อนโอ้เอา เอาหนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าสองช้อนโต๊ะแล้วแต่ความต้องการของเรา แล้วแต่น้ำเราจะมากจะน้อย คน เราจะมาดูรสชาตินะคะ ทีนี้เราจะมาดูรสชาติของชาใบ ชาทำชาใบตำลึงเพื่อสุขภาพ ชาใบตำลึงเพื่อสุขภาพ อุ้ยพอดีอุ่นๆเลยโอ้โหแจ๋ว อุ่นๆเลยนะคะ อ๋อ ดีมากเลยตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยนะเนี่ย นี่นะคะ เราก็จะได้ชาใบตำลึงนะคะ อย่างที่เรา ต้องการ เราอย่าลืมผสมน้ำผึ้งลงไปจะมีรสชาติกลมกล่อม จะมีรสชาติกลมกล่อม หวานก็ไม่ ไม่หวานเยอะนะคะถ้าเราอยากจะได้หวานเยอะเราก็เพิ่มน้ำผึ้งลงไปอีกนะคะ เราจะได้อยากจะได้หวานพอดีนะคะ เราก็ เอาประมาณนี้นะคะแล้วแต่เราจะเติมสัดส่วนของน้ำผึ้งลงไป น้ำผึ้งเดือนห้าก็คือตัวที่เข้าตัวยานะคะ เข้าตัวยาได้ไม่ใช่ว่าแต่น้ำต้มต้มรากไม้สมุนไพรหรือว่าเราจะทำชาใบเตยนะคะเราก็ผสมน้ำผึ้งลงไปนะคะแทนน้ำตาลนะคะเราจะไม่ใช้น้ำตาลนะคะเพราะว่าน้ำตาลเราก็เราจะไม่กินน้ำตาลเท่าไหร่นะคะเราก็มาผสมน้ำผึ้งแทนนะคะเพราะว่าน้ำผึ้งนี้จะเข้าตัวยาได้ ทุก ประเภทเลยนะคะหรือจะเป็นไปทำยาลูกกลอนก็ได้นะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะขอขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้นะคะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้นะคะ จะมาทำน้ำตำลึงน้ำใบตำลึงนะคะ นี่นะคะทำน้ำใบตำลึงนะคะ ผสมน้ำผึ้งนะคะนี่น้ำผึ้งนะคะ กินก่อนนะคะวันนี้นะคะ อ่าเรามาทำกันค่ะ ก่อนขั้นตอนขั้นแรกก็จะปั่นนะคะ จะใช้น้ำจะใช้ปั่นนะคะ ปั่นให้ใบตำลึงละเอียดก่อนนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวจะปั่นใบตำลึงละเอียดก่อนแล้วเราก็จะมาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ เอาน้ำใบตำลึงนะคะ มาผสมกับน้ำผึ้งนะคะ ดื่ม กินเพื่อสุขภาพนะคะ ค่ะรสชาติจะเป็นยังไงมาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเค ก่อนอื่นต้องปั่นใบตำลึงก่อนนะคะ ปั่นเอาน้ำ ใบตำลึงเพื่อเข้มข้นหน่อย โอเค เรียบร้อย โอ้ย น้ำเขียวเข้มข้นดีจังเลย เราจะมากรองนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมากรองนะคะ กรองน้ำ เราก็จะมากรองนะคะ กรองเอาน้ำนะคะ ที่เข้มข้นนะคะ